เพราะฉันกลัวความจริงวันพรุ่งนี้ที่ตัวฉันลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วเธอจะหา ฉันคงใจหาย
ซีรีส์ชุดนิยามรักฉบับคุณชาย เรื่องซ่อนรัก ตอนที่10จวบจนช่วงสายของวันรุ่งขึ้น กิ่งเหมยและยศรินพร้อมทั้งทีมงานจัดเตรียมสถานที่เป็นที่เรียบร้อย โชคดีของหญิงสาวทั้งสองที่ได้ทีมงานมืออาชีพอย่างเลขาฟ้ารุ่ง อีกทั้งบริกรมาช่วยงานอีกแรงตามคำสั่งของเจ้าของวังที่กำชับเอาไว้ คุณฟ้า คุณเหมยมีธุระต้องกลับห้องภายในบ่ายโมงนะครับ คุณจัดการงานที่เหลือต่อให้เรียบร้อยที เมื่อคำสั่งออกมาเช่นนี้ มีหรือที่ใครจะขัดได้ คราวนี้บริกรรวมถึงบ่าวทั้งวัง มาลงขันลงแรงกันอย่างหนัก ทำให้งานทั้งหมดเสร็จเรียบร้อยภายในครึ่งวันเช้า คุณเหมยคะ นี่ใกล้จะบ่ายแล้ว กลับไปที่ห้องก่อนดีกว่านะคะ คุณชายท่านกำชับเอาไว้ค่ะ เจ้าตัวถึงกับตกใจ เมื่อผู้เป็นเลขากล่าวเตือนขึ้น ว่าหล่อนรู้เรื่องนี้ด้วยหรือ แต่ว่างานทางนี้ ตรงนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ เดี๋ยวฟ้าจัดการต่อเองนะคะ คุณเหมย เมื่อได้ยินเช่นนี้ กิ่งเหมยและยศรินจึงกลับมาที่ห้องพักด้วยทันที ในใจนึกสงสัยอยู่ตลอดว่าใครกันนะที่จะมาหาเธอ แล้วทำไมจะต้องเป็นวันนี้ ทั้งสองเข้ามาในห้องเพียงคู่ เสียงกิ่งที่หน้าห้องก็ถูกกดขึ้น กิ่งเหมยเดินออกไปเปิดก็พบว่ามีทีมงานกว่า3คนที่ถือชุดราตรีที่อยู่ในถุงกำมะหยี่คลุมปิดมิดชิดเอาไว้ พร้อมทั้งกระเป๋าล้อเลื่อนอีกคนละใบ และที่น่าตกใจไปกว่านั้นคือคุณลิซ่า makeup artist ชื่อดังของเมืองไทย ถ้าจัดอันดับ 1-5 ตัวแม่แห่งวงการช่างแต่งหน้า ชื่อของลิซ่าต้องติดโพอยู่ในนั้นอย่างแน่นอน ผิดห้องหรือเปล่าคะ หญิงสาวที่หน้าตาตื่นถามกลับไปอย่างไม่แน่ใจ คุณเหมยใช่ไหมคะ อาร์ติสสาวผู้มีรอยยิ้มบนหน้างามที่เคลือบด้วยเครื่องสำอางชั้นดีแต่งแต้มลงไปเอ่ยถามจะขึ้น ใช่ค่ะ <laughs> อย่างนั้นก็ถูกห้องค่ะ ทีมงานทั้งหมดเข้ามาในห้องก็จัดแจงนำตัวคนสำคัญที่ได้รับมอบหมายมาขัดสีฉวีวรรณ ทำเอาหญิงสาวตั้งตัวไม่ติดส่วนเพื่อนสนิทก็งงเป็นไก่ตาแตกเช่นกันแต่ก็พอจะเริ่มเดาออกว่าคุณหม่อมผู้เป็นเจ้าของวังคงอยากจะเนรมิตเพื่อนตนให้งดงามที่สุดในคืนนี้ หล่อนนึกขันขึ้นมาในใจที่กิ่งเหมยยังคงไม่ยอมรับว่าที่กำลังเผชิญอยู่นั้นมันคือรักที่ไม่ต้องการเวลา ยศลินขอแยกตัวเพื่อไปจัดการเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดสำหรับงานคืนนี้ โดยหล่อนใช้เวลาเพียง1 ชั่วโมงเท่านั้นโดยพออยากจะลงไปดูแลความเรียบร้อยภายในงานก่อน ปล่อยให้เพื่อนสาวคนสนิทยังคงโดนทีมปรุงโฉมมืออาชีพลุมให้สวยอยู่ซะให้พอ เมื่อยศลินมาถึงหอที่จัดแสดงภาพผลงานก็ลงมือนำรายชื่อของภาพที่มาไล่ลำดับรายงานตรวจความเรียบร้อยสำหรับคืนนี้ภาพผลงานที่ได้รับรางวัลของอีวานคีกว่า 150 ภาพได้นำมาขึ้นแสดงโชว์ในคืนวันเปิดงาน เชื่อแน่ว่าน่าจะกวาดรายได้ไปมากมาย ด้วยรายชื่อแขกที่จะมาร่วมงานในคืนนี้นอกจากเป็นเหล่าผู้ที่หลงใหลในงานศิลปะแล้วนั้นยังมีบรรดาเซเลบชื่อดังของเมืองไทยที่กระเป๋าหนักต่างตบเท้าเข้ามาร่วมงานนี้ด้วย ส่วนเพื่อนสนิทของคุณชายปริตอย่างคุณชายวรินทมและคุณชายนับก้าวด้วยก็เช่นกัน และอีกหนึ่งท่านที่คุณชายปริตเอ่ยปากเชิญด้วยตนเองเลยนั่นก็คือคุณชายเมฆผู้เป็นอาและหม่อมราชวงศ์หญิงนวลเพ็ญศรีผู้เป็นย่าที่เดินทางมาจากเชียงราย อาถึงแล้วจะขึ้นไปเดินดูภาพที่ฮอกด้านบนก่อนส่วนคุณย่าเนี่ยกำลังนั่งเครื่องมา คุณชายเมฆโทรไปแจ้งกับคุณชายปริตเมื่อรถมินิแวนหรูมาจอดเทียบที่หน้าตึก ชายร่างสูงสง่าใบหน้าหล่อเหลาอ่อนกว่าวัยไปมากก้าวลงมาจากรถในชุดทักซิโดสีดำสนิทขับกับผิวขาวสะอาดสะอ้านยิ่งนัก ชายหนุ่มและผู้ติดตามอีกสองคนเดินขึ้นบันไดเตี้ยหน้าตึกเมื่อขึ้นมาก็พบฟ้ารุ่งผู้เป็นเลขายืนรอต้อนรับอยู่ก่อนแล้ว เชิญคุณชายด้านในได้เลยค่ะ ผู้เป็นเลขาโค้งลำตัวผายมือเทียบเชิญอีกหนึ่งคนสำคัญที่วันนี้เขามาถึงก่อนเวลาจึงอยากจะขอขึ้นไปเดินชมภาพที่ด้านบนเสียก่อน คุณฟ้าไม่มีอะไรในงานที่เป็นกลิ่นลาเวนเดอร์ใช่ไหมครับ หนึ่งในบอดี้การ์ดของคุณชายมาดขรึมกล่าวถามขึ้น ค่ะ ไม่มีค่ะ คำสั่งเด็ดขาดจากคุณชายปริตหากหม่อมอามาดนิ่งท่านนี้มา ห้ามมีดอกไม้หรือกลิ่นที่เป็นลาเวนเดอร์โดยเด็ดขาด ฟ้ารุ่งนำเอกสารรายการพร้อมทั้งรายละเอียดของภาพวาดที่จัดแสดงในคืนนี้ส่งให้กับคุณชายเมฆ โดยหล่อนคันอาสาพาชายหนุ่มขึ้นไปชม แต่ทว่าเขากลับขอขึ้นไปเพียงคนเดียว เนื่องด้วยต้องการดื่มด่ำกับงานศิลปะที่จัดแสดงอยู่อย่างสงบ และภายในเขตวังนี้ เขาเองก็เคยเติบโตมาณที่แห่งนี้ คงไม่มีใครกล้าคิดร้ายกับตนอย่างแน่นอน ตอนนี้ภายในฮอลล์ขนาดใหญ่ที่จัดแสดงภาพผลงานยังคงเงียบสงบ ส่วนที่เป็นเวทีขนาดกลางสำหรับการแสดงคืนนี้ มีเพียงเครื่องเสียงวางเข้าที่เรียบร้อย คุณชายเมฆผู้รักความสงบเป็นนิสัยทุนเดิม จึงรู้สึกผ่อนคลายที่ได้หลีกหนีจากความวุ่นวายในงาน และสิ่งที่น่ารำคาญในเมืองออกมา ชายหนุ่มก้าวย่างอย่างสง่า ไล่เลินดูภาพวาดจิตรกรก้องโลกที่ติดแสดงอยู่บนผนังพาเทชั่น ที่ประกอบเป็นกองสี่เหลี่ยมสูงสีดำสนิท ตั้งตระหง่านเรียงรายเต็มพื้นที่ โดยมีความสูงกว่า 2 เมตร และความกว้าง 1 เมตร 20 เซนติเมตร เว้นระยะห่างพอเหมาะให้สามารถเดินชมได้ไม่แออัด ในทุกด้านมีภาพวาดวิจิตรงดงามพร้อมทั้งชื่อและราคาติดอยู่ คุณชายเมฆชมภาพวาดที่ครู่ใหญ่ สายลมจากทะเลพัดผ่านเข้ามาจากทางนอกหน้าต่างของตัวอาคารชั้นสอง ชายหนุ่มจำต้องหยุดชะงัก มือที่ล้วงกระเป๋ากางเกงทั้งสองข้างกำแน่น นิ้วหนาขมวดคิ้วเข้าหากัน อย่างกำลังครุ่นคิดบางสิ่งขึ้นมากระทันหัน ดวงตาดำสนิทคมกริบเริ่มฉายประกายลุ่มลึกพิศวง กลิ่นนั่น ความคิดในใจของชายหนุ่มดังขึ้น จมูกที่โด่งเป็นสัน รับกับใบหน้าอันเกลี้ยงเกลา หากแต่คมเข้มนั้นกำลังสัมผัสกลิ่นบางอย่าง กลิ่นที่นานมาแล้วที่เขาเคยพบผ่าน กลิ่นที่เคยตามหา กลิ่นที่ปลุกปั่นให้อารมณ์ของเขาปะทุขึ้น กลิ่นบริสุทธิ์ที่ไม่ได้มีการปรุงแต่งแต่อย่างใด อย่างที่เขาเคยพยายามผสมมันขึ้นมา ตอนนี้กลิ่นนั้นมันกลับมา กลิ่นที่ทำให้เขาแทบคลั่ง ชายหนุ่มเดินตามกลิ่นที่ไม่อยู่กับที่ ตอนนี้ภายในหอเป็นดังเหมือนเขาวงกตที่หาทางออกไม่ได้ คุณชายผู้มีสัมผัสพิเศษ เดินตามให้เร็วขึ้นกลิ่นลันจวนนั้นยังคงนำเขาก้าวหนึ่งเสมอ ยิ่งได้กลิ่นนานเท่าไหร่ เขายิ่งแน่ใจว่าจำไม่ผิดแน่ มันคือกลิ่นอันสมบูรณ์แบบที่เขาพยายามเหลือเกิน ที่จะได้ครอบครองมัน ริมฝีปากของคุณชาย ผู้สง่าผู้นี้ถูกกัดแน่น พยายามหันซ้ายแลขวา เดินตามเท่าไหร่ก็ไม่พบเจอ เขาไม่ถอดใจ และมั่นใจว่าต้นเหตุของกลิ่นนั้นต้องอยู่ไม่ไกลจากเขา ตราบใดที่กลิ่นสัมผัสนั้นยังคงอยู่ เขาต้องหาให้เจอ คุณชายเมฆเดินวนไปมาตามกลิ่นพิเศษได้ครู่ใหญ่ ก็มาหยุดอยู่ที่กล่องพาเทชั่นสูงตรงหน้า ที่เป็นภาพวาดสีน้ำรูปดอกแมกโนเลียสีชมพูละเรื่อ หากแต่ผลงานชิ้นเอกใช่สิ่งที่เขาสนใจไหม ทว่าเป็นกลิ่นที่ดังอยู่ตรงหน้าเขานั่นต่างหากล่ะ ฮัลโหลจ้าเหมย แต่งตัวเสร็จแล้วเหรอ อย่างนั้นเดี๋ยวฉันเดินไปหานะ เสียงหวานของหญิงสาวที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของพาเทชั่น เมื่อเขาได้ยินเช่นนั้นในใจก็ถึงกับเต้นละลัว เพียงแค่เสียงและกลิ่นของเธอทำให้เขาเป็นได้ถึงเช่นนี้เลยหรือ ชายหนุ่มยืนนิ่งงานเพียงครู่ ก่อนจะตัดสินใจเดินไปอีกฝั่ง ทว่าก็พบเพียงความว่างเปล่า เมื่อเดินออกไปยังหน้าประตู ที่อยู่ไม่ไกลนักก็ไม่พบเจอต้นตอของกลิ่น คุณชายเมฆหายใจเข้าไปในร่างกายลึก กลิ่นนั่นกำลังจางหายไป แต่แล้วเมื่อเขาหันกลับมาก็พบผ้าผูกผมตกอยู่ที่ประตู ชายหนุ่มเดินไปหยิบขึ้นมา ยังไม่ทันได้แตะสิ่งนั้นมาที่ปลายจมูก กลิ่นละมุนนั่นก็ลอยขึ้นมาจากผ้าผืนนี้ เธอมีเพื่อนชื่อเหมย ชายหนุ่มจดจำบางประโยคที่หญิงสาวปริศนาพูดขึ้นเมื่อรับโทรศัพท์ เขากำผ้าชีฟองสีโอรสในมือแน่น เจ้าของผ้าผืนนี้คือต้นตอของกลิ่นนั่น กลิ่นที่เคยหนีเขาไป กลิ่นของเธอ เธอคนนั้นที่เขาตามหา กิ่งเหมยถูกบรรเลงความงามตั้งแต่หัวจรดเท้าจนเสร็จสิ้น ตอนนี้เธอไม่ต่างอะไรกับซินเดอเรลล่าที่มีทีมงานนางฟ้ารับบัญชาตรงจากคุณชายจิตรกรชื่อดัง ผมอยากให้เธอสวยในแบบที่เป็นเธอนะครับ สาวหมวยคมตอนนี้อยู่ในชุดผ้าไหมซาตินสายเดี่ยว สีบอลเทา ด้านหลังเปิดแผ่นหลังโชว์ความขาวเนียนดุจไข่มุกอันดามัน ดวงตาแต่งแต้มอายแชโดว์โทน pink smoky คิ้วและขนตางามงอน แก้มชมพูระเรื่อ อีกทั้งริมฝีปากบางกระจับจิ้มลิ้มของเธอที่เคลือบด้วยลิปสติกสีชมพูวาวงาม ดังกลีบกุหลาบแลกแย้ม ตอนนี้ทั้งกิ่งเหมยและยศลิน ทั้งสองที่มีหน้าที่ต้องทำในคืนนี้นั้น ต่างลงมาเตรียมตัวต้อนรับแขกที่กำลังหลั่งไหลเข้ามาในงาน ทุกคนให้ความสำคัญไปที่อีวานคีจิตรกรผู้เป็นเจ้าของผลงานอันงดงามในคืนนี้ โดย ฝีมือการวาดภาพของเขานั้น เน้นไปทางด้านการวาดสิ่งสวยงามของธรรมชาติ เน้นความหนักของสีและตัดกับความเข้มของพื้นหลัง ทำให้วัตถุต้นแบบโดดเด่นชัดเจน บนภาพวาดวิจิตรบรรจง กิ่งเหมยผู้เป็นดั่งแม่งานหลัก ต้องดูแลประกบอีวานคีอยู่ตลอดเวลาในช่วงที่งานยังไม่เริ่ม เนื่องด้วยต้องช่วยในเรื่องของการสื่อสารภาษาอิตาลีให้กับคนที่สนใจภาพวาด และต้องการพูดคุยใกล้ชิดกับนักวาดผลงานเอกนี้ ส่วนยศรินและตัวแทนของบริษัทรับหน้าที่ดูแลลูกค้าที่ต้องการซื้อภาพวาด เธอทั้งคู่ต่างทำหน้าที่ได้น่าประทับใจในฐานะเจ้าภาพของงาน งานเลี้ยงถูกจัดขึ้นในแบบค็อกเทลปาร์ตี้ เครื่องดื่มชั้นเลิศถูกทยอยออกมาเสิร์ฟให้กับผู้มีเกียรติในงาน งานดำเนินไปอย่างสงบด้วยเสียงเพลงซิมโฟนีที่เปิดคอบรรยากาศสุดแสนพรีเมียม คุณชายปริศและคุณชายนับก้าวพร้อมด้วยคุณชายวลินทม และคู่หมั้นของคุณชายทั้งสอง เดินทางมาถึงที่งานเป็นที่เรียบร้อย ทั้งสามคุณชายสง่างามในชุดทักซิโดสีดำหล่อเหลา แสนสุภาพเป็นเกียรติให้กับงานและสถานที่แห่งนี้ เพียงครู่คุณชายเมฆ ก็ประคองหม่อมราชวงศ์หญิงนวลเพ็ญศรีผู้เป็นมารดาเดินตามเข้ามาในฮอลล์ที่จัดงานแสดงเช่นกัน คุณชายทั้งสามพร้อมทั้งคู่หมายจึงเดินเข้าไปกล่าวทักทายทำความเคารพกับผู้ใหญ่ทั้งสองที่เพิ่งมาถึงอย่างนอบน้อม ชายฤทธิ์ เพื่อนๆน่ะเขาเป็นฝั่งเป็นฝากันหมดแล้วนะ เหลือแต่เราเนี่ยแหละนะ จะอยู่เฝ้าวังจนแก่ตายเลยหรือไงฮะ ไม่คิดจะให้วังเนี่ย มีเด็กเล็กๆมาวิ่งเล่นบ้างเลยหรือ เมื่อเจอหน้าหลานชายหัวแก้วหัวแหวน หม่อมนวลเพ็ญศรีก็เปิดหัวเรื่องเข้าเรื่องคู่หมายของชายหนุ่มทันที หม่อมย่าครับ ผมก็รอให้อเมฆสละโสดไปก่อนยังไงล่ะครับ ผมเป็นหลานนะแซงหน้าอาก็คงจะกระไรอยู่นะครับ ผู้เป็นอาที่ยืนประคองหญิงสูงวัยยกยิ้มโค้งขึ้นจางๆ พอกันทั้งคู่ นี่ก็ไม่รู้อะไรทำแต่งงานไม่คิดจะหาเมีย ผู้เป็นแม่ชายตาค้อนแกมงอนส่งไปให้คนด้านข้าง ถ้าชายมีเมียเนี่ยแล้วใครจะดูแลหม่อมแม่ล่ะครับ ผู้เป็นบุตรชายคนเล็กโค้งร่างสง่าลงเอ่ยกล่าวขึ้นดังเอาใจ โอ้ย ไม่ต้องมาดูแลแม่หรอกบ่าวนะเต็มวังไปหมด ที่ให้มีเมียเนี่ย ก็จะได้มาดูแลแกเนี่ยแหละนะ หาให้ก็ไม่เอา ไม่เอาสักคนบอกเขาตัวไม่หอมเฮ้ยพี่ลึกคนจริง คำบ่นของหญิงสูงวัยผู้เป็นที่เคารพนับถือยิ่งสร้างเสียงหัวเราะให้กับบรรดาลูกหลานที่รายล้อมอยู่ไม่น้อย ความอบอุ่นของครอบครัวและความเป็นเพื่อนช่างน่าประทับใจยิ่งนัก งานหรูดำเนินไปได้เพียงระยะ พิธีเปิดงานก็เริ่มขึ้น โดยพิธีกรในงานกล่าวเชิญคุณชายปริศผู้ซึ่งเป็นเจ้าของสถานที่อันงดงามแห่งนี้ขึ้นกล่าวต้อนรับแขกสำคัญที่มาร่วมในงานครั้งนี้ และหลังจากนั้นเขาจึงเชิญบุคคลสำคัญ นั่นก็คืออีวานคี ศิลปินเอกเจ้าของผลงานก้องโลก ขึ้นกล่าวถึงผลงานของตนและแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานนี้ เมื่อในส่วนของพิธีการผ่านไป ก็เป็นในช่วงของผ่อนคลาย ทางผู้จัดงานได้เชิญศิลปินสาวเสียงไพเราะอันดับหนึ่งของเมืองไทยเลยก็ว่าได้ มาขับกล่อมบทเพลงสากลและเพลงไทย สร้างความสุนทรีให้กับงานได้ไม่น้อย กิ่งเหมยที่ผ่อนคลายจากงาน ยืนอวดร่างงามอรชรในชุดสวย เธอถือแก้วไวน์ขาวในมือมองไปยังเวทีที่นักร้องสาวกำลังขับร้อง เพลงสากลแสนหวานด้วยใบหน้าเปื้อนด้วยรอยยิ้ม มาแอบใครอยู่ตรงนี้ หญิงสาวสะดุ้งเมื่อเสียงทุ้มดังมาจากด้านหลังที่ยืนซ้อนร่างบางของเธออยู่ อุ๊ย คุณชาย ทำไมมาเงียบๆล่ะคะ เธอหันไปแล้วก็ก้าวขยับออกห่างเพื่อเว้นระยะจากเขา ผมมายืนนานแล้ว จริงเหรอคะ ไม่ฟังเพลงเพลินไปหน่อยนะคะ ชอบไหมครับ ชายหนุ่มเอ่ยถามในตาของเขาเป็นประกายพราวระยับมองไปยังหญิงสาวตรงหน้า เพลงนั่นเหรอคะ ชอบค่ะ เพราะดี ผมหมายถึงชุดน่ะ อ๋อค่ะ ชอบค่ะ ขอบคุณนะคะ แต่ เล่นใหญ่จังเลย หญิงสาวเคอะเขินจนเสียอาการ รีบหลุบตามองพื้นใบหน้าแดงก่ำ ส่วนชายหนุ่มก็จ้องมองความสวย ที่เขารังสรรค์ให้เธอไม่วางตา หนุ่มสาวยืนสนทนาเพียงคู่ เพื่อนสนิทร่วมรุ่นของคุณชายปริศก็แอบสังเกตเห็นพฤติกรรมของเพื่อนที่มีท่าทีผิดแผกไปจากเดิม ในขณะที่คุยอยู่กับหญิงสาวผมยาวใบหน้าลูกครึ่งจีนผู้นั้น จึงถือโอกาสเข้าไปขัดจังหวะเพื่อเช็คความจริงว่าเป็นดังที่เขาคิดหรือไม่ โดยปล่อยให้มายาและหม่อมหลวงกวิศลาอยู่ดูแลหม่อมนวลเพ็ญศรีไปก่อนพลางๆ สวัสดีครับ เสียงคุณชายนับก้าวผู้ช่ำชองในการเกี้ยวพาราสีเอ่ยแทรกขึ้น ในขณะที่คุณชายวลินทมเดินไปหยุดที่ด้านข้างของเขาด้วยรอยยิ้มเป็นมิตรส่งไป ค่ะ สวัสดีค่ะ ผมคุณชายนับก้าวนะครับ ส่วนนี้ก็คุณชายกวิน คุณชายแห่งวังนาทีกล่าวแนะนำตัวและชี้ไปทางชายอีกคนหนึ่งด้านขวามือของตน พางอีกมือก็เอื้อมไปจับบ่าสง่าของคุณชายปริศ ที่ยืนอยู่อีกด้าน หญิงสาวเริ่มมีสีหน้าและคนสงสัยขึ้นทันที คือพวกผมครับเป็นเพื่อนสนิทไอลิศอุ้ย คุณชายลิศนะครับ คุณชายลิศครับ นี่จะไม่แนะนำสุภาพสตรีตรงหน้านี้ให้เพื่อรู้จักหน่อยเลยเหรอครับ คนถูกกล่าวถึงทำได้เพียงโค้งมุมปากยิ้มและส่ายหัวกับความกระล่อนรู้ทันของเพื่อนสนิท นี่ คุณกิ่งเหมย เป็นตัวแทนของผู้จัดงานนี้น่ะ คุณชายปริศกล่าวแนะนำหญิงสาวให้กับเพื่อนที่กระสันอยากรู้ได้รู้จักกับเธอ ยินดีที่ได้รู้จักนะครับ คุณกิ่งเหมย คุณชายนับก้าวและคุณชายวลินทมกล่าวพร้อมส่งรอยยิ้มกลับไป ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะคุณชาย หญิงสาวยิ้มบนใบหน้ารีบกล่าวตอบกลับไปเช่นกัน นี่คุณกิ่งเหมยรู้ไหมครับ ว่าคุณกิ่งเหมยเนี่ยเป็นผู้หญิงในรอบ กี่ปีวะกวิน 5 ปีครับ คุณชายซูเปอร์สตาร์ของเมืองไทยรีบเสริมขึ้นอย่างรู้งานอ่ะใช่ครับในรอบ5 ปีเลยนะครับ ที่คุณชายปริศเนี่ยยอมเปิดปากยืนคุยกับผู้หญิงได้นานขนาดนี้ นี่ตอนแรกนี่ผมก็นึกว่ามันชอบพวกพันไม้ป่าเดียวกัน นี่ผมนี่เสียวหลังอยู่นานมากเลยนะครับ สงสัยคุณกิ่งเหมยจะมีอะไรพิเศษ ใช่ไหมครับ คุณชายวังสายลม คุณชายวลินทมเอ่ยแซวพามเอื้อมไปตบหลังเพื่อนสนิทเบาๆ ว่าที่ภรรยาไปไหน ปากถึงได้ว่างกันเนี่ยฮะ คุณชายปริตรีบสวนกลับไป ในขณะที่สาวหมวยคนสวยถึงกับทำตัวไม่ถูกเขินจนหน้าแดง แต่ก็ไม่กล้าเดินออกจากบทสนทนาหยอกเย้า โดยเพราะเกรงจะเสียมารยาท ว่าที่ภรรยาฉันกับเอกวินเนี่ยไม่เท่าไหร่นะเว้ย แต่ว่าที่ภรรยาของคุณชายปริตนี่สิ เพื่อนเนี่ยต้องรีบมาทำความรู้จักให้ไวเลยคืออย่างนี้ครับ คุณกิ่งเหมย พอดีเพื่อนผมมันโสดมานานนะครับ คุณชายนับก้าวเสียงกระเซ้าสายตาทะเลนส่งกลับไปหาชายหนุ่มที่ยืนเคียงข้างหญิงสาว ทั้งสี่คนยืนสนทนากันจนครู่ใหญ่ คู่หมายคนสวยของทั้งสองจึงเดินมาสมทบเป็นคู่หวาน หญิงงามทั้งสามได้ทำความรู้จักกันอย่างมิตรภาพใหม่อันงดงามที่เบ่งบาน แต่สำหรับกิ่งเหมย เธอยังคงไม่กล้าคิดว่าเธอจะเป็นคนสำคัญของชายที่เพียบพร้อมท่านนี้ได้ ถึงแม้เขาไม่ได้คิดคัดค้านในถ้อยคำว่า ว่าที่ภรรยา ที่คุณชายนับก้าวเอ่ย แต่นั่นเป็นเพียงคำเย้าแหย่ของเพื่อนสนิท หาได้ต้องจริงจังไม่ แต่สิ่งที่แน่แท้นั้นก็คืออย่างที่เขาแนะนำเธอ เธอเป็นเพียงตัวแทนของผู้จัดงานนี้เท่านั้น จบงานเธอก็กลับไปอยู่ในโลกของเธอเช่นเดิม วันนี้มันก็เพียงวันดีๆ ที่ได้พบเจอกับคนชนชั้นสูง ก็เพียงเท่านั้นเอง แต่แล้วบรรยากาศเสียงพูดคุยจอแจทั้งงานก็เงียบสงบลงพลัน เมื่อเสียงแซกโซโฟนบนเวทีอันเสนาะดังโดดเด่นขึ้นตามด้วยเสียงกังวานขานร้องบนเวที ฮัมเพลงทำนองหวานขึ้น สะกดให้ทุกสายตาและทุกการสนทนาต้องหยุด แล้วหันไปมองเป็นตาเดียวกัน บทเพลงไทยที่นำมาบรรเลงทำนองใหม่อันงดงามนี้
ความรัก
กิ่งเหมยที่ยืนอยู่ด้านข้างของคุณชายปริตยืนฟังนิ่ง บทเพลงที่เหมือนกับชีวิตแสนเศร้าของเธอ ตัวหญิงสาวเย็นเยือก ความเศร้าเอ่อจุกในลำคอ เธอหันมองไปยังเสี้ยวใบหน้าของชายหนุ่ม ในดวงตามีคำถามมากมาย แต่จำต้องหันกลับมาสงบจิตใจของตนเอง แต่มันไม่เป็นผล เพลงที่ไพเราะมันเป็นดั่งมีดคมกรีดลงกลางใจของเธอ น้ำใสหยดลินออกจากดวงตาคู่เฉียว คุณชายปริตหลุบมองไปยังหญิงสาวที่ตอนนี้ในดวงตาคู่สวยของเธอมีม่านน้ำตาคลออยู่ ชายหนุ่มค่อยๆเอื้อมมือหนาไปช้าๆเพียงหวังจะสัมผัสมือบางเรียวของเธอเพื่อปลุกปลอบให้เธอคลายจากความเศร้า แต่แล้วพลันหญิงสาวกลับยกมือขึ้นปาดน้ำตาก่อนจะเดินหันหลังแล้วออกไปจากงาน ทำให้มือหนาของเขาเก้อไป ชายหนุ่มทำได้เพียง หันเสี้ยวใบหน้าผ่านไหล่งามมองตาม มือหนาที่หวังจะจับมืองามของเธอถูกสอดเก็บเข้าไปยังกระเป๋ากางเกงสแล็ก คุณชายยืนนิ่งสีหน้าเรียบแต่หัวคิ้วเข้มกับขมวดเข้าหากันอย่างลืมตัว ในที่สุดความร้อนรนเป็นห่วงเธอมันสั่งการตรงไปที่หัวใจของเขา และเขาไม่มีทางปล่อยให้เธอเสียใจคนเดียว หม่อมราชวงศ์คมเข้มตัดสินใจหันหลังให้กับการแสดงตรงหน้า แล้วเดินตามหญิงสาวออกไปทันที
เพราะฉันกลัวความจริงเมื่อพรุ่งนี้ที่ตัวฉันลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วเธอจะหา ฉันคงใจหาย